มาตามกันต่อกับคดีที่มีสาวสุราษฎร์อายุ สามสิบ ปีถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมเอาศพไปหมักเอาไว้ที่ถังและเอาถังไปโยนทิ้งไว้ในเหวชื่อว่าเขาศกที่พังงาคุณผู้ชมญาติบอกแบบนี้ว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะไปคบผู้ชายคนใหม่ได้ประมาณสองเดือนแต่ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นหรือไม่เพราะว่าก่อนหายตัวไปมีรถกระบะมารับไปถึงบ้านสุดท้ายกลายเป็นศพแบบนี้ไปคลายปมพร้อมกันกับรายงานชิ้นนี้ครับ
ขอลูกอยากของลูกกลับบ้านกับแม่แม่ แม่มารับลูกเลย ลูกกลับบ้านกับแม่นะลูกนะ ลูกพ่อบอกกลับบ้านกับแม่ อย่าต้องน้อยลูกกลับบ้านกับแม่ลูกได้ยินแม่ไหม
นี่คือหัวอกนางพวงรัตน์ผู้เป็นแม่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสุภัตรายอดแก้วลูกสาววัยสามสิบถูกฆ่ายัดถังนำมาทิ้งลงเหวบนเขาศกจังหวัดพังงาผู้เป็นแม่จุดเทียนเรียกลูกสาวกลับบ้านทั้งน้ำตา ปฐมบทของเหตุการณ์เริ่มจากตำรวจไปพบศพสุภัตราหรือปูถูกฆ่ายัดถังพลาสติกโยนลงเหวลึกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันคาดว่าถูกทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วยัดใส่ถังทั้งที่ยังมีลมหายใจกระทั่งสิ้นใจตาย นางพวงรัตน์ยืนยันกับตำรวจว่านี่คือศพของลูกสาวเพราะจำรองเท้าและเสื้อผ้าได้ลูกหายไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนมีรถกระบะอีซูซุมารับที่บ้านในพื้นที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวอีกเลยกระทั่งสุดท้ายมาเจอกลายเป็นศพ
มีรถกระบะที่ปลอนเงินมารับ
อืม อืม เจ็ดพฤศจิกาเลยเหรอแม่
ค่ะ
พฤศจิกา
แต่ว่ามันจะมีคนเห็นมันเป็นช่วงๆนะเจอมันเป็นช่วงๆมาตอนเดือนนี้ก็ไปเจอเขาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์
อืม
เขาบอกว่าเขาปวดท้องไปหาหมอเพราะว่าเขาหมอติดตามเขาอยู่ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ตลอดอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยสบาย
อืม
ปวดท้องบ่อย
อืมอืมอืม แล้วทำไมเขาถึงไม่กลับบ้านอ่ะแม่
ไม่ไม่ทราบโดยเหตุผลนะ
อืมเป็นครั้งแรกที่น้องออกจากบ้าน
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่เขาออกจากบ้านและไม่ติดต่อกัน ปกติเขาไปไหนไม่เกินคืนหรือวันนึงก็จะติดต่อหาแม่ทุกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ติดต่อหาแม่เลย
น้าผู้ตายให้การบอกหลานย้ายไปอยู่กับแฟนใหม่ไม่นานและไม่ค่อยได้ข่าวคราวรู้เพียงว่าชอบทะเลาะกันบ่อยเหตุที่หลานขาดการติดต่ออาจเป็นเพราะญาติไม่อยากให้คบกับชายคนนี้อาจทำให้น้อยใจ
มีแต่ว่าไปอยู่บ้านเกวนนั้นเขาแต่เกวนไม่นะแต่ว่าตะเลาะกัน บ่อยๆไม่รู้ครับพอเข้าไปให้ไปท่องเรื่องการติดต่อนี้ไม่รู้เขาอยู่กับเกวนหรืออยู่กับใครครับ บางทีก็ไม่กล้าไม่รู้ว่าหน่อยใจได้เพราะว่าญาติพี่น้องก็ห้ามว่าอยากขอบกับคนนี้
เป้าหมายมุ่งไปที่แฟนใหม่ชุดสืบสวนภูธรภาคแปดนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบนางละเอียดเจ้าของบ้านและเป็นแม่นายสุคนหรือเขี้ยมวัยสามสิบแปดปีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย นางละเอียดให้ข้อมูลว่าเจอลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อวานลูกออกไปจากบ้านโดยไม่ได้บอกว่าจะไปไหนตำรวจตรวจสอบรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินทะเบียนบใบไม้ชอชิงสองเจ็ดห้าสามกระบี่ของนายสุคนพบที่พื้นกระบะมีร่องรอยคลูดกับวัตถุและมีสีฟ้าติดอยู่ตรวจยึดกระสอบใส่น้ำยางพาราลักษณะคล้ายกับกระสอบที่เจอกับศพจากนั้นตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่อยู่ห่างไปสองร้อยเมตรซึ่งเป็นบ้านที่นายสุคนอาศัยอยู่ภายในบ้านมีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดค่อนข้างรุนแรงจึงทำบันทึกไว้เพื่อเตรียมขยายผลต่อไป การจากไปของสุภัตราสร้างความเศร้าเสียใจให้กับทุกคนหลังเลิกรากับสามีเก่าเธอเพิ่งไปคบหาแฟนใหม่คนนี้ได้เพียงสองเดือนจนมาพบจุดจบ ทิ้งสามลูกน้อยไว้เดียวดายเผชิญชีวิตตามลำพัง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน